ล่าสุด งานนี้ครูปรีชาแต่งตัวรอเป็นพระเอก เอ็ม วี ให้ลุงพล เพลงความจริงคือความจริง หลังจากที่สำนักงานกกต.ประจำจังหวัดกาญจนบุรีได้มีการปล่อยโฆษณารณรงค์การเลือกตั้งท้องถิ่นที่มีครูปรีชาใคร่ครวญคู่กรณีคดีหวย สามสิบ ล้านบาท เป็นนักแสดงหลัก ลงเผยแพร่ผ่านทางช่องทาง YouTube ซึ่งหลังจากที่ลงเผยแพร่ได้รับความสนใจอย่างมาก และเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหลากหลาย จนล่าสุด สำนักงานกกต.ประจำจังหวัดกาญจนบุรีได้ตัดสินใจ ลบคลิปวิดีโอสำหรับความคืบหน้าเมื่อวันที่ สาม กันยายน ครูปรีชาเปิดใจว่า การถ่ายทำโฆษณาการเลือกตั้งท้องถิ่นดังกล่าว ได้รับการติดต่อจากทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดกาญจนบุรี ให้ร่วมแสดงในการรณรงค์ให้ความรู้กฎหมายการเลือกตั้งท้องถิ่นในชื่อ การเลือกตั้งไม่ใช่การเสี่ยงโชค ซึ่งความยาวประมาณ สอง นาที ถ่ายทำกันที่บ้านหนองขาว อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งหลังจากได้รับการติดต่อตนได้พิจารณาเนื้อหาของโฆษณาดังกล่าว พบมีเนื้อหาและวัตถุประสงค์ที่มุ่งเน้น การให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายการเลือกตั้งท้องถิ่นให้กับประชาชน ซึ่งถือเป็นเรื่องที่ดีและมีประโยชน์ต่อสังคม จึงตัดสินใจตอบรับแสดง และไม่เรียกรับค่าตัวใดๆจากกกต.เพราะถือว่าการทำสิ่งดีๆให้กับสังคมครูปรีชายังเปิดเผยถึงชีวิตในปัจจุบันว่านอกจากการสอนหนังสือตามปกติแล้ว ขณะนี้มีบริษัทเพลงติดต่อให้ตนรับงานแสดงในมิวสิกวิดีโอเพลงของลุงพล ในชื่อเพลงว่าความจริงคือความจริง ซึ่งจะมีเนื้อหาเรื่องราวที่เกี่ยวกับความจริงคือความจริงที่ตนจะรับหน้าที่ถ่ายทอดออกมาโดยคิวถ่ายทำจะเริ่มประมาณปลายเดือนกันยายนนี้ นอกจากการรับแสดงมิวสิกวิดีโอของลุงพลแล้ว ยังมีค่ายเพลงติดต่อให้ตนไปร้องเพลงด้วย โดยคนที่แต่งเพลงให้ตนร้อง คือคนเดียวกับที่แต่งเพลงให้กับลุงพล ขณะนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนของการเรียบเรียงดนตรีและเตรียมที่จะให้ตนเข้าไปทดลองร้องล่าสุดจากเพจของคุณออยศรีและผองเผือกได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับคดีไว้ว่า การพูดบิดไปมาหน้าสื่อไม่มีความผิดฐานเป็นพยานเท็จ หรือให้ปากคำเท็จ ทุกอย่างมันสำคัญที่ทุกคนบอกตำรวจว่าอะไร แต่เรื่องการพูดให้มันกลับไปมาหน้าสื่อ คือการตีให้สื่อสนใจกกอกเอาไว้ตลอดเวลาเท่านั้น คนที่นั่นไม่ได้ใส่ๆเหมือนชาวบ้านทั่วไปสักนิด ส่วนตัวที่ยังรออยู่ตรงนี้เพราะอยากให้คนร้ายโดนลงโทษเพียงเท่านั้น ผลประโยชน์ที่ตามมาของชาวกกอก ไม่ต้องพูดว่าคนให้เต็มใจอย่าเผือกค่ะ คือเราเผือกและเราพูดถึงทุกคน ทุกฝ่าย ชื่อเสียงหรือชื่อเสียก็ช่างแต่มันได้ชื่อ เป็นแหล่งที่รู้จักทั้งคนบริสุทธิ์อยากไป คนเทาๆมืดๆอยากเข้าหา โฆษณาทุกกรณีผ่านสื่อแบบเนียนๆ โดยไม่ต้องเสียอะไรนอกจากเสียเด็กคนหนึ่งไป แต่พูดถึงว่าผลประโยชน์ทั้งหมดที่คนกกอกได้รับเป็นผลพวงจากการทำคดีนี้ให้สับสนมีแต่คนโกหก กลับไปกลับมาไม่มีใครพูดตรงกันทำให้คนสนใจ อยากเห็นบทสรุป ยิ่งอยากเห็นยิ่งเห็นข้อขัดแย้งของการให้ข่าวจากแต่ละปาก สร้างความสับสนให้สังคมตลอดเวลา เป็นจิตวิทย์ขั้นสูงหรือเปล่า คนถึงได้สนใจขนาดนี้ กลับไม่ได้ไปถึง มีแต่ยืนหนึ่งคือผลประโยชน์ เชื่อว่ามีคนเบื่อข่าวนี้มาก เพียงแต่อยากรู้ว่าใครทำ ใครคือคนร้าย เราก็เช่นกัน ยิ่งอยากรู้ยิ่งต้องมานั่งฟังคนพูดไม่ตรงกัน มันก็ทั้งหมดทุกคนนั่นล่ะ โดยชาวเน็ตต่างได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันว่า ผลประโยชน์ร่วมลงหมู่บ้านนะ แล้วแต่ว่าดราม่าตกลงที่ใครมากน้อย ใครจะดึงดราม่าดึงเกมได้ดีกว่า อาจจะมีกองกลางอยู่ตรงไหนของเบื้องหลัง ทุกคนถึงได้ขยันสัมภาษณ์กันกลับไปมา คดีนี้ผมไม่โทษสื่อหรอกครับ แต่ที่มาถึงณจุดๆนี้ได้ก็เพราะตำรวจอย่างเดียวเลย ยังสงสัยจนถึงวันนี้ว่าตำรวจไม่มีปากหรืออย่างไร เบื่อแบบสุดๆค่ะ แต่อยากเห็นคนร้ายโดนจับ ตอนนี้บอกเลยนะว่าใครออกมาให้ข่าวอะไรไม่ค่อยจะสนใจแล้ว ถ้าสนใจก็ตรงเอามาคิดย้อนแย้งกับคำสัมภาษณ์เก่าๆนั่นแหละ รอตำรวจสรุปคดีจะจับคนร้ายเลย ตอนนี้ไม่ให้ค่าตัวละครพวกนี้เลยสนใจตรงที่เจ้าหน้าที่จะทำยังไงกับคนร้ายเมื่อจับได้เท่านั้นเอง จับได้ขอโทษประหารนะ ขอแบบไม่มีลดโทษส่วนพยานทงพยานเท็จตอนให้ปากคำ ทำให้ตำรวจเขวขอให้โดนให้หมด เสียงบประมาณแผ่นดินสาธุสาธุ รอแค่ชาวเน็ตเบื่อเองคดีน้อง แต่เบี่ยงเบนเน้นข่าวบันเทิงแทนเพื่อกลบข่าวน้องเพราะตอนวางแผนแรกไม่ได้กะให้ยาวแบบนี้ ตอนแรกถ้าชาวเน็ตเห็นด้วยว่าเป็นคนบ้าทำก็จบ จะเป็นไปได้ไหมถ้าเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นได้ถูกวางแผนไว้ตั้งแต่แรก โดยการร่วมมือของทุกคนเน้นว่าทุกคนในครอบครัว รวมครอบครัวป้าแตน เพื่อประโยชน์ตามมาหลายๆอย่าง จึงเหมือนมีสตอรี่ให้เราได้ติดตาม โดยเริ่มจากที่แม่ให้สัมภาษณ์ออกสื่อว่าสงสัยลุงพล ทั้งที่แม่ควรเก็บความสงสัยนั้นไว้ แล้วปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ การก่อติดสถานการณ์เพื่อไม่ให้คดีเงียบ เพราะมีแววว่าจะเงียบ ที่ผ่านมาตำรวจก็ทำแบบเงียบๆ และก็จะดูเงียบต่อไป พอมีดราม่าขึ้นมาตำรวจก็ขยับนิด รถติดหล่มหน่อยบอก บิ๊กตำรวจลงมาดูเองแล้วก็เงียบ ก็คงจะเงียบๆอีกยาว ถ้าไม่มีดราม่าอะไร เดี๋ยวคนก็เบื่อกันไปเอง เอาจริงๆนะ ตอนน้องหายใหม่ๆ ชาวบ้านให้สัมภาษณ์แบบการพูดจาบ้านๆใสๆ แต่พอนานๆไปไม่ใช่ละ ดูมีเล่ห์เพทุบาย เหลี่ยมจัดกันทั้งนั้น แล้วจะจำได้ไหมว่าให้การกับตำรวจไว้ว่าไงบ้าง เวลาขึ้นศาลพูดให้เหมือนเด้อทุกคำ ล่าสุดจากกลุ่มออยศรีและผองเผือกเฟรนส์ได้มีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่ง ได้โพสต์ข้อความไว้ว่า ได้ข่าวว่าน้ากระรอกตกงานธุรกิจเจ๊งหนักมากช่วงนี้ โดยในกลุ่มคนรักแม่น้องชมพู่ได้มี ผู้ใช้เฟซบุ๊กได้โพสต์ข้อความไว้ว่า พี่ที่ไปเยี่ยมครอบครัวน้องชมพู่ขอเลขบัญชีแม่น้อง บางทีช่วงมีเงินอยากโอนให้ แม่บอกว่าไม่กล้าให้จริงๆ แม่กลัวสังคมด่า แม่ทำอะไรแม่โดนด่าหมด อย่าเอาไปเลย แม่ขอร้องล่ะ แม่ทางพูดทางน้ำตาคลอเป็นไงครับ เน่ากว่าละครไหม ฝั่งสูญเสีย แม้ผู้ยินดีจะให้ก็ไม่สามารถจะให้ได้ เพราะมีบางกลุ่มบางคน ใจบอดซะเหลือเกิน คดีเสร็จอยากรู้จังจะมีหน่วยงานไหนมาเยียวยากับสิ่งที่ครอบครัวน้องโดนบ้าง ไม่รวมนะแต่ที่ธุรกิจเจ๊ง ไม่กล้าเปิดมือถือ เพราะอีกฝ่ายโทรมาด่า งวดรถก็ต้องจ่าย แต่เขาบอก มีมือมีเท้าเขาไหว ขอแค่สังคมเข้าใจก็พอ เฮ้อ หดหู่เหลือเกิน ชาวเน็ตต่างได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้ว่า ทำตัวเองทั้งนั้นอีกอย่าง คนที่ทำกับน้องอาจจะอยู่ไม่ไกลตัวก็ได้ ยกสอง ดูสภาพเขาตอนนี้สิ ดูสภาพเราสิ แล้วไง ไปสงสัยเขาออกสื่อขนาดนั้นเขาไม่ฟ้องกลับก็บุญแล้ว อุ๊ย ลืมเลยนะ เทพบุตรกกอกยังอยู่หรือ เห็นเงียบไป ขอแค่แม่เข้าใจทีวีช่องไหนก็ไม่ได้ข้อมูลนางเคยกล่าวไว้ แคร์อะไรกับสังคมล่ะ ก็เล่นไปดูถูกเขาไว้เนาะ ไอ้ที่กล่าวหาไปน่ะ มันไม่เท่าไหร่หรอก ไม่หนักหรอก มันหนักตรงที่คนดูถูกเขาน่ะ มันหนักจนคำว่าอภัยยังไม่อยากจะให้นำมาใช้เลย สงสัยคงไม่เคยได้ยินโบราณเขาว่า คนล้มอย่าข้าม สงสัย เอฟ ซี อีแม่เขาเข้าใจอะไรผิดไปไหมหรือเปล่าเนี่ย ยังมาโทษสังคมว่าแยกแยะผิด ถูกไม่ออก จะบอกให้พวกปัญญาอ่อนที่สังคมเขาแห่ไปบ้านลุง ไปให้กำลังใจลุง เพราะอีแม่มันปากหมาจิตต่ำสงสัยลุง คนเขาเลยแห่ไปให้กำลังใจ เขาไม่แยกแยะตรงไหน พวกคุณ เอฟ ซี อีแม่ต่างหากที่แยกแยะไม่ออก ว่าอีสามใส่ร้ายลุงโดยไม่มีหลักฐาน ใช่ค่ะ เน่ากว่าละครจริงๆ ต้องให้ใครรับผิดชอบอะไรหรอ ต้องเยียวยาด้วยเหตุผลอะไร ทำตัวเองทั้งนั้นแหละ คดีตำรวจก็ทำให้ฟรี สูญเสียงบไปเท่าไหร่ ใช้เจ้าหน้าที่กี่หน่วยงานกับคดีนี้ ลูกก็ทำหายเอง ต้องมาให้ใครมารับผิดชอบอีกหรอ เห็นใจก็ช่วยกันไปสิ แต่คนดีๆเขาไม่ช่วยคนชั่วนะ คนดีเข้ามาทางนี้ คนชั่วเข้าไปทางนู้น จะเอาหน่วยงานไหนไปเยียวยาเนื่องด้วยอะไรล่ะจ๊ะ ลุงก็เคยผ่านจุดนั้นมา ไปขอคำปรึกษาลุงสิคะ แต่ก่อนอื่นขอโทษลุงก่อนด้วยนะจ๊ะ